สวัสดียามเช้าๆครับ ทุกคนครับ จิบกาแฟเดิน ดูสวน <laughs> ทยอยปลูกตะไคร้นะครับ ริมขอบบ่อนะครับ มันก็ทำการเดินสายน้ำหยด นะครับ ก็ เลือกที่จะปลูกก่อนหน้าฝนนะครับ เหลืออีกสองเดือนฝนจะมา เพื่อให้ ตะไคร้ติดก่อนนะครับ นะฮะ แรงมากเลยนะครับต้องใช้ระบบน้ำหยดช่วยนะครับ หิ้วรถโอ้ไม่ไหวแล้วครับ ส่วน บริเวณนี้ปลูก วันสองวันที่ผ่านมานะครับฝั่งนู้นปลูกได้ประมาณห้าหกวันแล้ว ก็ ถัดจากตะไคร้มาก็จะเป็นพวกไม้ป่านะครับ ผมทำการหว่านเมล็ดถั่ว ตอนนี้เริ่มงอกออกมาแล้วครับเพื่อนๆครับ คือมันเป็นดิน ก้นบ่อนะครับไม่มีแร่ธาตุ ตะไคร้ก็เริ่มติดแล้วนะครับเห็นไหมครับเป็น เขียวขึ้นมาแล้วนะครับ ไม้ป่าของเราก็ยังสดชื่นนะครับ ก็จะมีขี้วัวเนี่ยครับ อยู่ในหลุม ของต้นไม้ป่านะครับ ไม่ได้รองก้นบุตรนะครับเอาไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ทำการหว่านเมล็ดถั่วนะครับ แล้วก็คลุมหญ้า ฟางไม่มีเราก็หาเศษหญ้านะครับ รดน้ำฉ่ำๆนะครับถั่วก็จะงอกนะครับ อนาคตถั่วก็จะช่วยคลุมดินนะฮะ เราอาจจะได้กินถั่วด้วยนะครับ ก็อัตราการงอกดีครับเห็นไหมฮะเมล็ดถั่ว ถั่วก็จะช่วย คลุมดินไม่ให้แสงแดดกระทบ ผิวดินโดยตรงนะครับ ช่วยให้จุลินทรีย์นะครับ ทำงานนะครับ โซนนี้ก็จะมี กล้วยมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับเดี๋ยวค่อยทยอยเอากล้วยมาปลูกเพิ่มนะครับ ตะไคร้เราก็ติดนะเขียวปีแล้วครับ นะฮะ ถั่วก็เริ่ม งอก งอกดีเลยครับ มีเราเอาดิน มาถมช่วยด้วยนะครับหน้าดินจากที่ดีๆหน่อยมามามาใส่หลุมนะก็จะมีหญ้าเมล็ดหญ้าติดมาด้วยนะครับ นะฮะ ตัวนี้เมล็ดหญ้าครับ อ่า ตัวนี้เมล็ดถั่ว งอกนะครับ ต้นไม้แตกยอดนะครับ แสดงว่ามีอัตราการเติบโตนะครับ อ่าก็น่าจะสู้แรงนี้ได้นะครับทำระบบน้ำให้พร้อมนะครับ ถ้ายังหิ้วรถก็เหนื่อยแล้วครับ คนจะแย่นะครับ พอปลูกเยอะมีตั้งโซนไม้ ผลฝั่งโน้นนะครับ ส่วนกิมจูร้อยร้อยกว่าต้นนะครับ แล้วก็มะลิประมาณร้อยกว่าต้น ฝั่งโน้นก็มะม่วงอีกหกหกสิบกว่าต้น อ่า ค่อยๆทำไปครับ เอาที่เราดูแลไหวนะครับ ผมปลูกทีเดียว <laughs> ถ้าเราเราไม่ดูแลก็เรียบร้อยครับ มันก็ทำให้เราเหนื่อยนะ ต้นไม้ตาย ตายเยอะๆ เดี๋ยวเราก็ท้อมัน มันไม่ดีครับ เราจะหมดไฟ ถ้าทำไปสนุกไปนะ ต้นไม้โตเราก็มีความสนุกอะทำให้เรามีพลังที่จะทำต่อนะครับ ต้นไม้แตกยอดนะ เออแสดงว่าเขามีอัตราการเติบโตที่ดีนะครับ เพราะว่าอ่าอันนี้ปลูกประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว เกือบสองอาทิตย์แล้วนะฮะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ นี่เอาโซลาร์เซลล์มาล่อแมลง ให้ปลาได้กินบ้างกลางคืน <laughs> คลิปนี้ประมาณนี้ครับเพื่อน จะมีอะไรจะคอยทยอยอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ